Obrigado. Oh. Oh. โดยเฉพาะตระกูลพระคจ้าั่ดก็เป็นตระกูลที่ถวายที่ดินสร้าวัดนี่นะครับขอว่ Thank you. Not at all. 好，这个。 That's all. เวลาเที่ดีแล้วนะครับ